สวัสดีครับ ผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเป็นเหรียญเสมาหันข้างครึ่งองค์นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม ออกพ.ศ. 2516 นะครับ เป็นเหรียญหันข้างครึ่งองค์ของหลวงพ่อนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นยัน5นะครับผม นะครับ สภาพ2เหรียญนี้ถือว่า ใช้ได้นะครับ ก็ประมาณ 80% ได้นะครับผม ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ นี่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สงวนราคาแค่หลักร้อยนะครับผม พระรุ่นนี้ราคาแค่หลักร้อยนะครับ พระดีปีลึกนะครับ ตามตัวอย่างหนังสือด้านหลังนะครับ เป็นพระดีปีลึกของหลวงพ่อนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ Facebook ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทร 083-755-2196 นะครับ พระเครื่องนะครับที่เช่าบูชาจากผมไปนะครับ ทุกรายการนะครับ รับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณครับ